เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Smithworks เกมนี้เราจะเออเล่นคล้ายๆเกม Overcooked เลยนะ ก็คือแบบมีเป็นปาร์ตี้ของเรา แล้วก็เราจะได้เล่นเป็น blacksmith มาคอยตีดาบให้ลูกค้านะ ตามออเดอร์ของลูกค้าเลย คล้ายๆ Overcooked เลยนะ มีเป็นด่านๆเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า ด่านนะ แต่เราต้องเล่นด่านแรกก่อน ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มด่านแรกกันเลย เราจะไปตีเหล็กให้ลูกค้า หวังว่าจะไม่พังนะวันแรก <laughs> ด่านแรกคงไม่พังหรอกมั้ง นี่เราเข้ามาที่ร้านและ การตีเหล็กหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ๋อ นี่คือการแบบขั้นตอนการตีเหล็กนะ เฮ้ยแต่เรารู้แล้วตอนเนี้ยใช่ไหมเรารู้แล้ว เราไป tutorial มาแล้วนะ
เซียนเซียน
อันนี้เนี่ยอ่ะเรียบร้อย
บอกเลยว่าเซียน
ไปดูออเดอร์ก่อน อ๋อ เราต้องเปิดร้านก่อน นี่เปิดร้านเปิดร้าน ลูกค้าครับอยู่ไหนเนี่ย เกมภาพมันแบบน่ารักดีนะ ตามไปเตรียมของเลย เดี๋ยวดูให้ออเดอร์อะไร
ที่ตักหนังไม่มีเหรอ
สวัสดีคุณลูกค้า ที่ตากหนังอะไร อ๋อด่านแรกมันอาจจะไม่มีหรือเปล่า ออเดอร์แรกเป็นขวาน ขวานแล้วก็มีเหมือนมีดเลยอะมีแร่ไหม
เออแร่อยู่ไหนอะ
ไหนแร่อะ
อ๋อนี่นี่หูแร่อยู่ไกลโอ้ยตก
เราต้องไปหยิบแร่ก่อนอะเออแร่นี่เหรอ
แร่อยู่ฝั่งนู้นใช่
อ๋อนี่ไงเจอ iron แล้วตาตาตารับรับเดี๋ยวไปให้
เตาอุ้ยอ๋อให้ทำอะไรบ้าง
เออมันต้องทำเป็นขวานนะดูดิดูตรงนี้ ดูออเดอร์ตรงเนี้ย มันเป็นขวานที่มันมีเหมือนมีดอยู่ข้างๆอะแล้วก็มีด้ามจับด้วยอะนี่โยนอุ้ย
ขวานขวานกับมีด อุ้ยร้อยแห้งเลย
<laughs> ปาให้หัวเทกได้ด้วย
แห้ง
เดี๋ยวไปเอาผ้าก่อนไปทำด้ามจับ
หักขวาน
นี่อันนี้ผ้าเอามาทำด้ามจับนะ ด้ามจับมันทำข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวไปทำด้ามจับให้ก่อนด้ามจับด้ามจับตรงนี้
ทำที่จับที่จับ
วุ่นวายเลยเป็นไง <laughs> นี่เอาไปเอาไปรวมเอาไปรวม รวมให้ลูกค้า เอ้ยเดี๋ยวลูกค้าโกรธปะเนี่ย
เออพวกไหนเนี่ย
มันมีวินาทีด้วยเหรอเอ้า
เอ้า
ออเดอร์ fail ลูกค้าโกรธเฉยเลย
มาถึงออเดอร์ก็ fail เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันที่สองง่าย อันที่สองต้องการด้ามจับ อันที่สามก็เหมือนกัน ตาตาไปเอาหนังเลย ไปทำด้ามจับ
ตามจับตามจับ
ตาคอยหยิบหนังมาให้หน่อย เดี๋ยวไปทำด้ามจับให้ ต้องทำด้ามจับสองแบบ
โอเคโอเค โอ้ยตาย
เฮ้ย <laughs> ไม่นะไม่นะ เดี๋ยวลูกค้าออเดอร์ไม่ทันนะระวังด้วย ผัดกันวิ่งขึ้นลงเลยนะ <laughs> ไปทำด้ามจับ ต้องการใช้ด้ามแบบด้ามธรรมดาแล้วก็ด้ามบวกด้วยทำเลยทำเลย หยิบไปเราก็ไปวางไว้หน้าร้านเลยก็ได้นะ อันนี้ทำเป็นรูปบวก
ทำอุ้ย มันใช้ได้ธรรมดาสองอันตามบวกนะ
อันนี้อ่ะเรียบร้อย ลูกค้าคนไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่ไง
เอ้าผิดคนมาเนี่ย เอ้าเราให้ผิดคน
นี่ปะ
ผิดผิดคน
นี่เอ้าเอาคนเนี้ย
ออเดอร์มาสลับกันอะมันต้องใช้เป็นรูปบวกอะ
เอา
อันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน <laughs> เมื่อกี้ให้ผิดคนเฉยเลย
ยี่ห้าวิยี่ห้าวิ
เฮ้ยยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาเยอะอยู่
ยี่ห้าวิ
อันนี้วางไว้โอเค ทันไหมทันไหม ต้องทำสองอันใหม่เลยมั้งเนี่ย
ได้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 อันหนึ่งละได้อันหนึ่งละต้องทำอุ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปทำให้
กูจะตกตายละ
เดี๋ยวขึ้นไปทำด้ามจับธรรมดาให้
อีกอันหนึ่งใครกันหนึ่งเอามาหน้าร้านเลยนะ
อันนี้ ปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อย
สิบวินะเก้าเก้าวิเก้าวิแปด
เฮ้ยทัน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 
เจ็ดนี่วางนี่
ลูกค้าได้แล้ว
ใส่
โอเคได้แล้วเรียบร้อย ยังดียังดี คนนี้ต้องการมีดแล้วก็ด้ามยาวเอ้ยด้ามยาวเรามีอยู่แล้วนี่ เราทำไว้แล้วอันนี้ แล้วก็คนนี้ต้องการมีดกับขวานเฮ้ยมีเวลาเป็นร้อยวิอยู่
มีดมีดเดี๋ยวทำมีดให้
เดี๋ยวทำหนังให้แล้วกัน
มีดนี่มีดมีด
เดี๋ยวทำด้ามจับให้ โอเคด้ามจับด้ามจับ
ใช่นี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่
<laughs> วุ่นวายจัง นี่ร้านนี้มันวุ่นวายขนาดนี้เลยเหรอ เออเราต้องไปไหนนะ อ๋อเราต้องไปทำด้ามจับ ด้ามจับอันนี้ โอเคเรียบร้อย
ทำมีด
ดูออเดอร์ก่อน
เออดาบนี่
ออเดอร์เราต้องการขวานแล้วก็มีดธรรมดา อันนี้เหล็ก
คนไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อเนี่ยมันมันมีชื่อบอกมีชื่อบอกเออ
อันนี้ต้าทำอะไรไปแล้วอ่ะต้าทำมีดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ทำดาบยาวอ่ะคาดขวานอ่ะ
ตอนนี้ต้องติดปุ๊บ
ด้ามจับ
อ่ะ ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เราก็เอาขวานมา ขอขวานหน่อยขอขวานหน่อย
ขวานยุ่งบน
โอเคโอเค
นี่อ่ะ
วางไว้ วางไว้ วางไว้ที่พื้น แล้วก็มาต่ออย่างนี้ นี่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไง ไม่ผ่านง่ายอยู่แล้วเนี่ย
ยังได้สามดาว
<laughs> ได้ได้ไงเนี่ยพลาดไปคนหนึ่งด้วยนะ นี่เกมมันก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือแบบเราต้องมาตีเหล็กให้ลูกค้าเนี่ย เราไปด่านที่สองกันต่อเลยดีกว่านะ ด่านที่สองความยากน่าจะยากขึ้นเยอะ มันมีแบบเงินเอาไปซื้อพวกหมวกได้ด้วยนะ อ๋อหมวกมันแพงสุดแค่นี้นะ ราคาสี่สิบบาทก็ซื้อได้ทุกอย่างแล้ววะ
เฮ้ยก็ผิด ไม่ทันละ
เอ้าตาไปไหน <laughs> ก็ชุดไปไหน อ๋อซื้อหมวก <laughs> ซื้อเป็นถังมาเลย
มือมันลั่นมือมันลั่น
เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนหมวกก่อน อันนี้แล้วกัน น่าจะพอได้ <laughs> นี่ <laughs> มีทั้งเหลี่ยม มีทั้งกลมครับบอกเลย โอเค เราไปด้านสองกันต่อเลยดีกว่า
แยกง่ายเลย มองหน้านี่เห็นเลยว่าใคร
เฮ้ย ใครเนี่ย
เฮ้ยใครเนี่ย
<laughs> ใครก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เราเปิดห้องแบบว่าเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นพับบิกไว้นะ คนอื่นมันก็เลยเข้ามาเล่นได้เนี่ย ใครก็ไม่รู้ นายเป็นใครเนี่ยเพื่อน ใครไม่รู้ <laughs> ปล่อยให้เล่นไปด้วยละกันนะ วันนี้หวังว่าจะเป็นงานนะคนนี้เนี่ย คนใหม่เรา รับลูกค้าก่อน ออเดอร์แรกมาแล้ว ออเดอร์แรกคือต้องการเป็นด้ามจับมีขวานแล้วก็ เออ มี มี มีมีดอะ เดี๋ยวไปทำด้ามจับให้ก่อนละกัน ด้ามจับต้องเป็นด้ามจับบวกนะ เฮ้ย รอบนี้ต้องตั้งหนังเองด้วยต้า รอบนี้ต้องตั้งหนัง
ตากตากตากเลยตากเลย
ตั้งหนังก่อน โอเค ถ้าเราโยนขึ้นไปให้เพื่อนเลยได้ไหม
ไหน
เออ หนังอันนี้ นี่โยนไปเลย
ไหนวะ
เอา เฮ้ย นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ ใช้เทคนิคการโยนเป็นหลักนะ
อุ้ย
เอาไปเลย นี่โยนให้โยนให้ ต้าไปทำเหล็กเลยก็ได้นะ เดี๋ยวทำหนังให้เดี๋ยวทำหนังให้
เหล็กเหล็กเหล็กทำมาเยอะอะ
อันนี้เอาไป
ต้องใช้อะไรบ้างอะ
อันนี้เอาไป
ขวานกับกับเหล็ก
ใช้ขวานใช้ขวาน ใช้ขวานกับมีดอะขวานกับไอ้ที่มันเป็นแบบเหมือนคุณไออะ
ขวานขวาน
ตอนนี้เหลือสี่สิบห้าวิเท่านั้น เอาของมาวางหน้าร้านอะไรโยนมาได้นะ
ขวานขวานได้แล้วขวานได้แล้ว
เดี๋ยวเป็นคนประกอบให้ ต้องใช้ของบวก
ขวานได้แล้ว
ต้องใช้ด้ามบวกผสมกับขวาน
อันนี้นี่นี่
เออถูกป่าวะ <laughs> ถูกป่ะเนี่ย
ครบครบครบ
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ทำผิดป่ะเนี่ย อ๋อโอเคได้แล้วเรียบร้อยอันนี้นี่แปดสิบเปอร์ถูกป่ะเอ้ยไม่ถูกดิ <laughs> เหมือนจะผิดนิดหน่อยนะเมื่อกี้นี้อ่ะโอเคอันนี้ออเดอร์มาใหม่ ดูออเดอร์ดูออเดอร์นี่ อันนี้ต้องการอุ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยอันเนี้ยมันต้องวางตามทิศทางที่ลูกค้าสั่งด้วยอ่ะ แปลว่าเมื่อกี้เราทำผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาตักหนังก่อนเอ้าหนังอยู่ไหนอะ หนังมันอยู่ข้างบนปะเนี่ยเอ้ยมีถังด้วย
ไหน มีขวานสองอันคุณได้สองอันโอเค
ไปไปไปทำงานทำงาน
ไป
ขอหนังหน่อยเพื่อน
ขวานขวาน
ขอหนังหน่อย ไอ้นิดอันหนัง <laughs> อ๋อนี่ไงมีหนังอยู่หนึ่งอันเราจะส่งหนังขึ้นไปให้เพื่อนนี่เอาหนังไปเลย โอเคโยนมาโยนมา โยนมา <laughs> ทำงานกันเป็นระบบครับบอกเลยโยนมาเออดีมากดีมาก
คุณนายคุณนาย
เราทำงานกันเป็นระบบมากเอาไป นี่เป็นไงโยนโคตรแม่น โยนอย่างแม่นยำอันนี้เรียบร้อยแล้วเอาไปนี่เรียบร้อยทำงานหน่อยเพื่อนทำงานหน่อย
คุณนายขาดอีกอันหนึ่ง
เอออันนี้ต้องเผาแร่ใช่ไหม
อุ้ยก็ผิด
ตานี่นี่เอาแร่เอาแร่
เอาได้อยู่ได้อยู่
อ่ะนี่แร่แร่แร่เยอะมากแร่เยอะมากตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะระวังด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ใครส่งอะไรมาเต็มเลยเนี่ยตอนนี้มันต้องเรียงไงเนี่ย เดี๋ยวนี้เราต้องใส่ขวานใส่ขวานทางไหนเนี่ยเออทางนี้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ต้องการมีดสั้นมีดสั้นมีดสั้นอันนี้ เออคนไหนเนี่ย คนนี้ชื่ออีทอนเออคนไหนเนี่ยลูกค้าเราอ๋อคนนี้อันนี้เอาไปเรียบร้อย คนต่อไป ทำออเดอร์ผิดไปเนี่ยให้ให้คนชื่อนัดหน่อย นี่นี่ให้คนนี้เออเรียบร้อย <laughs> เพื่อนงงเมื่อกี้เพื่อนงงแล้วก็รับออเดอร์มาใหม่ ออเดอร์ใหม่เชิญครับเอ้าออเดอร์ใหม่อยู่ไหนอะอ๋อเพื่อนเอามาให้แล้ว ออเดอร์ใหม่ต้องการเป็นหนัง เดี๋ยวประกอบให้ได้นะคือแบบตอนนี้รู้วิธีประกอบแล้ว
คุณนายคุณนายสองแล้วก็
เพื่อนขอหนังหน่อย ขอหนังหน่อยเพื่อน
ทยาสองคุณนายได้หนึ่งละ
เออเอ้าเพื่อนเพื่อนเอามาให้ผิดปะเนี่ย
เออ คุณนายสอง
อ๋อถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว ต้องการเป็นมีดสั้นแล้วก็มีดยาวอะต้ามีดสั้นมีดยาว เดี๋ยวเผาแร่ให้เดี๋ยวเผาแร่ให้ ปึ๊บโยนขึ้นไป เออโยนขึ้นไป ใครโยนลงมาเนี่ยแม่นจัง <laughs> โยนแม่นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนเนี่ยต้าเอาเหล็กมาตอนนี้ต้องการคุณในต้องการสั้นกับยาวอะอย่างละอันเลย
เซียนเซียน คุณนายสอง
สั้นกับยาวอย่างละอันอุ้ยนี่ไงมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ขวาดิ
ถูกแล้ว
ขวาไม่ได้ต้องการต้องการสั้นกับยาว
นี่นี่อยู่ล่าง
เอออันนี้ต้องเอาดาบไปปักไว้ตรง
อยู่ล่างหมดเลย ชั้นสอง ชั้นสอง
อันนี้เราต้องเอาดาบปักไว้ตรงไหนเนี่ย อันนี้เราทำผิดปะเนี่ย อ่ะไม่รู้แล้วกัน <laughs> วันนี้อ่านนี่เอาไปโอ้โหแปดสิบเก้าเปิดน่าจะทำผิดนิดหน่อยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวดูออเดอร์ก่อน เอาดาบปักไว้ด้ามยาวตรงนี้ แล้วก็อันนี้ นี่โอเคเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนที่สองของเราเฮ้ยเราขาดอีกนิดเดียว ขาดอีกนิดเดียวสามดาวเนี่ย อันนี้ออเดอร์ใหม่มาแล้วออเดอร์ใหม่คือมีดสั้นมีดยาว แล้วก็ใช้ด้ามจับเยอะมากโอเคด้ามจับเยอะมากอันนี้ เดี๋ยวทำหนังให้เพื่อนก่อนเพื่อนรอแป๊บหนึ่งส่งหนังมาได้นะ พอมีสามคนนี่ง่ายขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มีคนคอยช่วยอ่ะมีสั้นมีดยาวอย่างละอันเลย
มีสั้นแล้วก็มียาวใช่ไหม
โยนมาดีๆเพื่อน นี่เอาไปเอ้า โยนไม่ขึ้นโยนไม่ขึ้น นี่เอาไปเลยหนังหนัง
โอเคมีสั้นมียาวเรียบร้อย
โยนไปหน้าร้านเลยมีดสั้นมีดยาวอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำหนังให้เพื่อนก่อน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อันนี้เอาไป
สามอันอ่ะต้องใช้หนังสามอัน
อันนี้เอาไป <laughs> blacksmith เขาทำงานกันอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ต้องติดไงเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ต้องการเออทำถูกไหม โอเคเข้าใจแล้ว อันนี้เพื่อนติดข้างบนโอเคเรียบร้อย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านมาได้
สวย เอ้ามีสามดาวไอ้ยสามเหรอ
ได้สามดาวเลย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่สามแหละ
ไม่สามได้ไงเก่งกันขนาดนี้นี่มันดูได้ด้วยนะว่าใครทำประโยชน์เยอะเนี่ยเอ้ยทำไมไม่มีชื่อเพื่อนเลย
เฮ้ย
<laughs> ไม่มีชื่อเพื่อนเลยอะ
เก่งเกินเก่งเกิน
โอเคอันนี้เรียบร้อยด่านสองของเราเป็นไงเล่นเร็วไหมเพื่อนต่อไหมหวังว่าจะยังไม่ออกเกมไปนะ
<chuckles>
<laughs> คนนี้เล่นเป็นนะเนี่ยคนเนี้ยสโปล่าเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะเล่นเป็นด้วยไปด่านสามต่อเลย เราไม่รอครับไม่ต้องถามเพื่อนว่าพร้อมไหมจริงๆมันเปิดใหม่ได้นะเกมนี้กดตัว วี อ่ะเพื่อนอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะรอบนี้มีของใหม่มาปะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยแอนวิล ออต้ามันมีของใหม่มา
ไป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 
เนี่ยใช่ไหม นี่เปิดร้านเรียบร้อย ทำของทำของเดี๋ยวรอออเดอร์ให้ลูกค้า วันนี้จะมีลูกค้ามาหกคน
อุ้ยแม่นเกิน
ออเดอร์แรกมาแล้ว
อุ้ย
ออเดอร์แรกต้องเป็นค้อนด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
พี่บอกเลยแม่นจัด
อันนี้อ่ะโยนไป
แม่นจัด
โยนมาโยนมาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เดี๋ยวโยนเลี้ยงของไว้ให้อุ้ยอุ้ยหัวแตก
เอ้า <chuckles>
<laughs> โยนเข้าหัวเลย
ไปอย่างแม่นบอกเลย
ตอนนี้เผาเร่เผาเร่โอเคได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
ระวังนะระวังนะ
รีบไปทำเลย คือแจกจ่ายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ลองลองดูออเดอร์ จำออเดอร์ไม่ค่อยได้
เออ
<laughs> มันมีลูกตุ้มอ่ะทำลูกตุ้มลูกตุ้มมีสั้นแล้วก็ค้อน
ขอไออ๋อ
อันนี้หนังหนังเอาไป
โอเค ในเรียบร้อย ลูกตุ้ม
เอาหนังให้เพื่อนก่อนอ่านี่เสิร์ฟหนังให้เสิร์ฟหนังให้
โอเคลูกตุ้มเรียบร้อย มีสั้นแล้วก็ค้อน
เอาไป โอเคเรียบร้อย
เอาไปลูกตุ้มกับค้อนเรียบร้อยมีสั้น
ตอนนี้ต้องการด้าม
เก็บมีสั้นเรียบร้อย
ลูกตุ้มกับค้อนเดี๋ยวจัดให้ก่อน
เรียบร้อยละอ่ะมีสั้น
เออเอามาต่อกันอย่างนี้ แล้วก็ต้องการด้ามจับ
ด้ามด้ามตรงหนึ่งอัน
ด้ามจับหนึ่งอันด้ามจับหนึ่งอัน เพื่อนขอด้ามจับหน่อย
ตรงไหนด้ามจาก
เพื่อนทำด้ามจับยังอะ
หนังมีปะ ที่ทำให้ทำให้ทำให้ละ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยตกตายไปเนี่ยเอาไม่ตายโอเคได้แล้วได้ละ
ไหนด้ามจับ ไหนอะอ๋อนี่เห็นแล้ว
ไงอ่า
ด้ามจับแล้วก็อันนี้ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยออเดอร์แรกโอ้โหเกือบไม่ทันเวลา <laughs> เกือบหมดเวลาเมื่อกี้นี้ โอเคออเดอร์สองออเดอร์สามมาแล้ว อันนี้ต้องการมีดยาวค้อนแล้วก็อีกอันมันคืออะไรมันเป็นแบบรูปบวกอะ แล้วก็มีขวานมีดยาวแล้วก็มีสั้นมีดยาวสองอัน ค้อนหนึ่งอันขวานหนึ่งอันแล้วก็มีรูปบวกหนึ่งอัน
ค้อนหนึ่งอันใช่ไหม
เดี๋ยวทำหนังให้เพื่อนก่อน
ขวานหนึ่งอัน
เอาไปเอาหนังไป เอาหนังไป
เออ
<laughs> นี่คือเหมือนเหมือนเป็นคนคอยส่งออเดอร์ให้อ่ะตอนเนี้ย
ยาวหนึ่งอัน
มีดยาวสองค้อนหนึ่งขวานหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นลูกบวกหนึ่งอันนี้เอาไป เอาไป <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ทำเป็นเล่นไป
ขวานหนึ่ง เพลินเพลิน
อันนี้ อันนี้ส่งของส่งของ
ขวานหนึ่งโอเค
มันคือเน้นการโยนโอ้โหของโคตรเลี่ยร่าเลย
ขวานหนึ่ง
อันนี้เล่เอาไปเอาไปเฮ้ยตอนนี้เหลือห้าสิบวิแล้วต้องการของด่วน
ครบแล้ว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 
ของด่วนด่วนเลยเออค้อนอันนี้ติดกระดาบปึ๊บอ่ะต้องการต้องการลูกบวกด้วยนะมีลูกบวกไหม
ขาดของเพื่อนขาด ไม่มีอ่ะเพื่อนทำยังไง
ลูกบวกมันอยู่ตรงลูกตุ้มอ่ะเพื่อนไม่ได้ทำเพื่อนขอด้ามหน่อยเพื่อนทำอะไรไม่มีหนังเหรอ
ไม่มีไม่มียังไม่ตักเลยอะจะมาจะมาจะมา
โยนขึ้นไปตั้งเยอะนะทำไมมันหมดแล้วหรอโยนไปสี่ห้าอันอะโอเคอันนี้เอาไปเอาไป
มันใช้ไม่ได้เลย เอ้า
วุ่นวายจริงๆเลย <laughs> มันใช้ได้อันนั้นอะมันก็เป็นหนังเสร็จแล้วนะอันนั้นอะเฮ้ยออเดอร์จะหมดเวลาแล้ว
มันใช้ใช้ครับไม่ได้เนี่ย สั่งนะมันใช้ไม่ได้เนี่ย
มันพังเหรอเราต้องส่งให้แบบนี้แล้วแหละมาเร็วมาเร็วไม่ทันแล้ว
อ๋อได้แล้ว
<laughs> ต้องให้แบบนี้ไปนะคือแบบมันไม่ทันแล้วอะอ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วแต่มันก็ไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ออเดอร์ใหม่มาแล้วอันนี้เมื่อกี้ไม่ทันเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกทำมันใหม่ก็ได้อันนี้ต้องการคุณในสามอันไอ้สี่อันเลยสี่อันเลยแล้วก็ค้อนสองลูกตุ้มหนึ่งโอเค
ข้างในสี่อันใช่ไหม
คุณนายสี่อันคุณนายสี่อันเดี๋ยวเราไปทำหนังให้เพื่อนก่อน
ในสี่อัน
เพื่อนต้องการหนังหรือเปล่าโยนหนังลงมาได้นะเพื่อนขอหนังหน่อย <laughs> รอบนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยรอบนี้เพื่อนงงรอบนี้เพื่อนงงอันนี้อ่ะเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไปทำหนังใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มันเล่นกับเราด้วยนะเออตอนนี้ต้องการขอค้อนสักอันหน่อยด้ามจับต้องใช้เยอะมากนะเนี่ยรอบนี้ด้ามจับประกบกันอย่างนี้
สาม
แล้วก็ติดกับค้อน
เฮ้ย แร่หมดอ่ะขออันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค้อนค้อนโยนแร่มาโยนแร่มาถ้าจะเผาอ่ะเอ้ยนี่ไงได้ค้อนแล้ว
ไม่เอาให้แล้วเรียบร้อย
เพื่อนต่อเลยเออนี่เพื่อนต่อแล้วเพื่อนต่อแล้ว
ใน
อันนี้เออต้องการค้อนอ่ะมีค้อนอีกไหม
ค้อนไม่มีอ่ะแร่หมดอะ
ตอนนี้กำลังมึนแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มมึนเอ้าติดผิดปะเนี่ยอ๋อยังไม่ผิดยังไม่ผิดอันนี้อ่ะแล้วก็ต้องการลูกตุ้มลูกตุ้มเผาแร่เดี๋ยวเผาแร่ให้โยนลงมา
โยนให้โยนให้อยู่โยนโยน
เดี๋ยวโยนแร่ส่งขึ้นไปให้อันนี้อ่ะไปเอาไปแร่เต็มไปหมดเลยตอนนี้อันนี้เอาไปนี่ของหล่นเต็มข้างหลังร้านเลยอันนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยโยนขึ้นไปโยนขึ้นไปทำงานทำงานเหลืออันสุดท้ายแล้ว
สวยสวย ไปสิบเก้าวิสิบเก้าวิสิบเก้าวิ
อันสุดท้ายต้องการค้อนค้อนอันสุดท้ายเท่านั้นขอค้อนขอค้อนด่วนๆเอ้ยนี่ไงได้แล้วโอเคไปนี่เรียบร้อย
สวย
เหมือนจะผิดนิดหน่อยเอ้ยได้สามดาวได้ไงเนี่ย
อุ้ยยัง ได้สั่งอะไรได้ไงเนี่ยเริ่มงงแล้วนะ
มันได้ได้ไงเดี๋ยวนี้อ่ะ ไม่น่าจะได้สามดาวได้ง่ายๆนะ โอเคเกมนี้มันก็ประมาณนี้แหละนะ ก็สนุกดีเล่นกับเพื่อนนี่คือสนุกสนุกเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดฟรีใน Steam ได้นะ ตอนนี้แบบมันโหลดฟรีอยู่ไง ไม่รู้ว่าอนาคตนี้จะขายหรือเปล่า โอเค คิดว่าเดี๋ยววันนี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับ บ๊ายบาย โคตรปั่นเลย